สวัสดีครับผมนะ วันนี้อยู่กับ Cabal M นะ วันนี้จะมีอ่าการลงดันนะ ดันงู ว่าลงยังไงอะเป็นดันงู Awake นะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยซื้อดันนี้มาครับผมนะ Awake Awaken นะ ดันงูที่ทุกคนอยากลงดันหาสร้อยนะครับผม โอเคครับผมก็แป๊บหนึ่งนะโอเคครับผมก็นะลงไปเลย ก่อนอื่นก็เข้าไปเลยครับผม ดีๆนะฮะ คือดันนี้มันเป็นดันยากสุดนะครับผม ก่อนอื่นท้าทายไปเลยฮะ แล้วก็เรียกหยวนมาก่อน แล้วก็แปลงร่างเลยครับผม ของมีไม่ค่อยเยอะฮะ บวกประมาณบวกสิบทั้งตัวครับผม นะรีบรีบเคลียร์ตรงนี้ให้หมดนะ รีบเคลียร์เลย ตรงนี้เรายังไม่ใช้บัฟหน้าแดงนะ ยังไม่ถึงเวลา รีบเคลียร์มอนตรงนี้ก่อนครับผม อันดับแรกอ่าจากนั้นนี่แหละบอสตัวโหดของเรานะครับผม ทีนี้ก็ใส่ไปเลยครับหน้าแดง พอใส่เสร็จก็ซอยไปเลยฮะ ทำเวลาหน่อยครับผม เพราะว่าบอสตัวนี้เลือดมันเด้งนะ ถ้าเกิด damage ไม่ถึง ตรงดันนี้มีหลาย trick นะฮะ ก้าวผิดนี้คือชีวิตเปลี่ยนนะครับผม ล่วงทั้งเป็นเลยนะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะ อ่า บัฟโล่จะหมดแล้วครับผม นะ พอหมด อ่า เดี๋ยวรอสักประมาณสามวิพอครับผม ให้เลือดเหลือสักประมาณครึ่งหนึ่งนะ อ่า เหลือครึ่งหนึ่งแล้ว เราก็ต่อด้วยตัวนี้เลยครับผม แล้วมันจะเวลาพอดีกับบัฟหน้าแดงหมด เห็นไหมฮะ มันจะพอดีเลยดันนี้ต้องบริหารเก็ตให้ดีนะ ถ้าบริหารไม่ดีนี้ก็ต้องซื้อกันอย่างแพงนะผม เปลืองกันอีกนะ แบบลงไม่เปลืองเลยแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็แปลงสองแล้วไม่ต้องกลัวห่วงว่าเกตจะหมดนะ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวอ่ะทำเกตมาได้อีก มันจะมีทริคอยู่ครับผม อ่าโอเคเรียบร้อยแล้วนะ จากนี้ก็ เอาแปลงร่างออก นะ พอแปลงร่างออกก็ หาอ่าคอมโบเลยเพื่อจะเอาเกต เนี่ยเห็นไหมเกตก็ขึ้นเรื่อยๆนะ เรียบร้อยครับผม นะตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับผม เกตเหมือนเดิม โอเคครับผม ในเมื่อเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้เกตสี่นะ ก็เดินมาเรื่อยๆ มายืนอยู่จุดนี้นะ ยืนก่อน แล้วก็แปลงเลยครับผมนะ จากนั้นก็สไลด์รัวๆเลยครับผม ให้มายืนจุดเนี่ยเนี่ยตรงนี้นะฮะ โขดหิน เห็นโขดหินตรงนี้ไหมครับผม นะ มายืนโขดหินตรงนี้ แค่นี้พอครับผม เพราะว่าจะโดนไม่แรง นะ ผมก็ลองดูทุกจุดหมดแล้วครับผม โขดหินตรงนี้เท่านั้นนะฮะ ถึงจะโดนไม่แรง นะ ผมไม่ขอใส่หน้าแดงครับผม เพราะว่าไหวอยู่ ผมขอเรื่อยๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราใส่หน้าแดง มันจะดีเลย์ไม่พอเวลาเจอบอสใหญ่ เดี๋ยวว่า ซื้อเลือดสักแป๊บหนึ่งฮะ เดี๋ยวจะล่วงเอาครับผมไม่มีเลือด ซื้อไม่ทันนะ อ่ะ ยาวๆเลยครับผม แล้วก็พอเมื่อเวลาใกล้หมดนะ เราก็กด ออร่าไปนะ เพิ่มระยะเวลายืดเวลาเอาไว้นะ ให้ยืนตรงระหว่างหินตรงนี้เท่านั้นนะ เราวิ่งสไลด์ซอกมาในหินนี่เลย เห็นไหมฮะ ไม่ต้องบัฟหน้าแดง ก็ตีตายแต่อาจจะช้าหน่อยครับผม โอเคครับผม จากนั้นก็เอาบัฟออก เอาเกตออกครับผม เพื่อจะ คอมโบ คอมโบเอาเกตนะครับผม เรียบร้อยฮะ หลังจากนั้นนะ สไลด์มาเลยนะ ยังมีอีกชุดหนึ่งนะ ยังมีอีกชุดหนึ่งก็ทะลุทะลวงเข้าไปในดงเลยฮะ คอมโบครับผม เห็นไหมฮะ บริหารเกต เกตก็มาปกติครับผม เอาเกตเรื่อยๆครับผม มันจะมีตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นหัวอยู่อ่ะนะ ถ้าเกิดตายมันก็ตายหมู่หมดเลย โอเคครับผมเรียบร้อยนะ จากนั้นมาก็เรื่อยๆเลยครับผมให้วิ่งมาอยู่ตรงนี้นะ อ่า เนี่ยเนี่ยต้นไม้ตรงนี้นะครับผม เนี่ยต้นไม้ต้นใหญ่นะ เพื่อจะมองดูบอสมันนะ มองร้อยเกิดสองตัวนะ สองตัว ตัวเดียวอย่าเพิ่งไปก่อนนะผม เพราะว่า damage ผมไม่เก่งยังไม่พอครับผมเห็นไหม ถ้าเกิดยืนเมืองนี่ก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ครับผมเลขนะร้อยเกิด เกิดสองตัวนะ เตรียมตัวที่จะแปลงร่างแล้วก็สวดเข้าไปเลยอ่าโอเคแปลงเข้าไปครับ พอแปลงเข้าไปก็สไลด์เลยนะ ให้ไว โอเคครับผมก็ซอยเลยครับผม นะจะโดนสองตัวพอดี แล้วก็มีเท่าไหร่ใส่หมดครับผม ตรงนี้มีเท่าไหร่ใส่หมดเลยฮะตรงนี้ถ้าเกิดไม่ตามขั้นตอนนี้มีล่วงนะครับผม ต่อให้แบบเลขแค่นี้นะฮะ ก็ล่วงครับผม ถ้าเกิดเก้าผิดไปนะ ใส่บัฟผิดก็นอนนะ อ่าพอเวลา buff โล่จะหมดนะ buff โล่หมดเตรียมตัวกดนี้ได้เลยฮะ buff ชมพูต่อด้วยนะ เพิ่มระยะเวลาออร่าไปหน่อย พอ buff โล่ชมพูหมดตามด้วยออร่าอมตะ ก็ฮิวสักครั้งหนึ่งฮะเลือดเด้งไม่ทันนะผม ตอนนี้ก็จะเหลือสองตัวแล้วฮะ ทีนี้ก็เหลือตัวสุดท้ายครับผม เดี๋ยวผมขอ skill สักหน่อยก่อนนะ skill น็อก เอาลงมาครับผม ตามด้วยแปลงร่างนะ แปลงร่างต่อเนื่องเลย อย่ารอช้านะ ถ้าเกิดรอช้านี่คือเลือดเราเด้งไม่ทันนะ พอเวลาบอส warning นะ warning ขึ้นแดงๆอ่ะ ให้กด skill สองตัวนี้นะ มันจะทำให้บอสน็อกนะครับผม กดไปเลยครับ เห็นไหมมันจะทำให้มอสน็อกดาวน์นะ ถ้าแนะนำนะดูดเลือดอ่ะ น่าจะ work ครับผม คือเวลาตีดูดตีดูดตีดูดนะ น่าจะ work อยู่อะ Warning นะ ก็ใส่ไปเลยครับผม skill เรียบร้อยครับผมนะ เป็นไงฮะ ก็ไหวอยู่นะครับผมนะ แต่อย่าก้าวผิดแค่นั้นเองครับ อย่า skill ผิดนะ อ่ะ มาดูกันว่าได้อะไรบ้างครับผม โบ๊ะเข้าไปฮะ โอ้โห ฟ้าจัว อีกกล่องหนึ่งขอเถอะ โอ้โห ชมพู ขอเถอะ อือหือ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าได้อะไรบ้างนะ สีชมพูเมื่อกี้นะ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมนะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ แล้วพวกชุดก็เน่าเหมือนเดิมฮะ โอเคครับผม เดี๋ยวเจอคลิปหน้านะ ว่าจะไปลงดันอะไรวิธีไหนยังไงนะ คอยชมกันครับผม